สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้จะพูดถึงดวงดาวนะครับทั้งหกกลุ่มราศีนี้ครับได้แก่ชาวราศีกุมชาวราศีพฤษภชาวราศีเมถุนชาวราศีสิงห์ชาวราศีตุลและชาวราศีธนูครับเรามาดูคำทำนายนะครับและพลังงานที่สื่อสารสำหรับหกดวงดาวราศีนี้ว่าแฟนเก่านะครับหรือคนเก่าเขายังรอคุณอยู่ไหมเรามาดูคำทำนายนะครับทั้งหมดทั้งสี่ใบนี้เองนะครับส่งผลอย่างไรต่อคำทำนายของคุณบ้างนะครับเรียงตามลำดับนะครับลำดับที่หนึ่ง สอง สามและสี่ตามลำดับเลือกคำทำนายนะครับไว้ในใจแล้วไปฟังผลในคลิปเต็มนี้นะครับว่าทั้งหกดวงดาวและหกราศีนี้ว่าคำทำนายจะเป็นเช่นไรนะครับหรือพลังงานอยากจะสื่อสารอะไรสำหรับหกดวงดาวราศีนี้ครับมาดูคำทำนายครับผมจะเป็นทั้งหมดสี่ใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายครับว่าพลังงานอยากจะบอกอะไรกับคุณนะครับว่าความรักนะครับและความสัมพันธ์ของคุณกับเรื่องของคนเก่านี้เขายังรอคุณอยู่หรือเปล่านะครับมาดูคำทำนายและพลังงานที่อยากจะบอกครับเรามาดูที่ใบแรกนะครับว่าพลังงานอยากจะบอกอะไรกับคุณทั้งหกดวงดาวราศีที่เลือกใบที่หนึ่งกันครับสำหรับหกดวงดาวราศีเนี่ยครับที่เลือกไปที่หนึ่งนะครับเด่นชัดมากที่สุดเลยคือเรื่องของความเป็นอดีตนะครับความความเป็นอดีตตรงนี้เองเนี่ยส่งผลให้กับคุณและเขาอย่างชัดเจนนะครับว่าภาพความทรงจำในอดีตเนี่ยมันไม่ได้เคยจางหายและจืดจางไปเลยนะครับมันมีแต่จะเพิ่มนะครับหรือมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแปลว่าความทรงจำเรื่องเก่าๆรักครั้งเก่าวันในอดีตนะครับหรือความนึกคิดหรือการหวนคิดถึงนะครับมันหวนกลับมาแล้วณเวลานี้แปลว่าดวงชะตาของกลุ่มหกราศีนี้ที่เลือกในใบที่หนึ่งครับแน่นอนเลยครับว่าตัวคุณเองจะได้หวนกลับไปหาคนเก่าไม่ว่าจะด้วยปัจจัยใดก็ปัจจัยหนึ่งนะครับเช่นได้หวนกลับไปเจอกันได้หวนได้เจอเจอกันแบบบังเอิญได้คุยกันนะครับหรือได้ติดต่อกันเกิดขึ้นนะครับหรือเขาทักมาหาคุณในช่วงนี้ครับแฟนเก่าคนเก่าเขายังรอคุณอยู่ไหมนะครับผมมองว่าไม่ใช่แค่รอแล้วแต่เขาจะบู๊เข้าหาคุณจะบุกเข้าหาคุณนะครับในกรณีเดียวกันก็อาจจะหมายถึงการทักมาหาคุณทักมาคุยกันนะครับหรือกลุ่มหกดวงดาวราศีนี้เองเนี่ยมีโอกาสได้ปฏิปต่อสานสัมพันธ์กันในแบบลับๆเกิดขึ้นกับแฟนเก่าในช่วงนี้ครับในกรณีเดียวกันเนี่ยมันส่อไปที่ว่าคุณและเขามีโอกาสได้กลับไปหวนรำลึกถึงวันเก่าๆนะครับหรือความนึกคิดเก่าๆหากถามถึงความรักอย่างยั่งยืนตอบเลยว่าเป็นไปได้ยากแต่ถ้าถามว่าการกลับมาเพื่อหวนรำลึกถึงวันเก่าๆร่วมกันนะครับอาจจะนัดกินข้าวนัดเจอเจอกันได้คุยแชทกันหรือได้โทรหากันแบบนั้นนะครับหรือได้ติดต่อกันแบบบังเอิญเกิดขึ้นหรือมีโอกาสได้เจอกันแบบฟลุกๆหรือมีโอกาสได้เจอกันแบบช่วงเวลาดีๆนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้เองเนี่ยผมก็มองว่าเป็นผลในทางที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะต่อยอดได้ในอนาคตนะครับแต่ถามว่าจะเป็นรักที่ยั่งยืนไหม นะครับหรือว่าเป็นรักแท้สำหรับคุณไหมผมตอบเลยว่าเป็นไปได้ยากนะครับถ้าจะพูดถึงรักแท้รักยั่งยืนคู่ครองเนื้อคู่อย่างแท้จริงเนี่ยผมตอบเลยว่าเป็นไปได้ยากแต่ถ้าถามว่าในช่วงนี้เองเนี่ยคุณและเขาเนี่ยเขายังรอคุณอยู่หรือเปล่าผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่รอนะครับแต่จะหมายถึงการได้เจอกันเลยนะครับหรือได้หวนกลับไปหาถิ่นถิ่นนั้นที่คุณได้รู้จักกันกับเขาหรือได้ติดต่อกันเกิดขึ้นหรือเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแบบนั้นนะครับได้หวนกลับไปณตรงเดิมนะครับความสัมพันธ์จะได้กลับมา reset อีกครั้งสำหรับผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งครับเรามาดูคำทำนายนะครับและพลังงานของผู้ที่เลือกในใบที่สองกันบ้างนะครับว่าผู้ที่เลือกใบที่สองเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคำทำนายและพลังงานที่จะบอกคุณสำหรับดวงดาวนะครับทั้งหกกลุ่มราศีนี้ครับสำหรับผู้ที่เลือกใบที่สองนะครับเด่นมากที่สุดเลยว่าเขาคิดถึงคุณมากๆครับถ้าพูดถึงเรื่องของแฟนเก่านะครับหรือคนเก่าคนนี้เองเนี่ยเขาคิดถึงคุณมากๆเขายังนึกถึงคุณอยู่เขายังคิดถึงวันเก่าๆเขายึดคิดถึงวันและเวลาดีๆนะครับหรือโอกาสและจังหวะในความสัมพันธ์นะครับผมตอบเลยว่าเขาไม่มีวันเสื่อมคลายนะครับสำหรับความคิดถึงและการหวนกลับมาแปลว่าเขายังนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลายังนึกถึงวันเก่าๆภาพความทรงจำครั้งเก่านะครับไม่เคยเลือนไปเลยแฟนเก่านะครับและคนรักเก่าเขายังรอคุณอยู่ไหมแน่นอนครับเขายังรอคุณอยู่นะครับและรอวันที่จะได้กลับไปหากันรอวันที่จะได้หวนกลับไปสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งนะครับหรือรอวันที่จะได้หวนกลับไปสร้างและรำลึกถึงความรักครั้งเก่าของเราอีกครั้งนะครับผมตอบเลยว่าความปรารถนาในใจส่วนลึกของเขาเนี่ยคือการหวนกลับมานึกถึงแล้วก็คบกันอีกครั้งครับแต่บอกเลยว่ามันแอบจะเป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าความไม่เป็นหลักเป็นแหล่งของเขานะครับหรือความไม่มั่นคงกับสภาวะชีวิตของเขานะครับเช่นหน้าที่การงานฐานะด้านการเงินฐานะด้านครอบครัวนะครับหรือการใช้ชีวิตของเขาเองเนี่ยมันทำให้ดวงชะตาของทั้งหกกลุ่มดาวราศีนี้เองเนี่ยไม่ได้เลือกเขามาเป็นตัวจริงในชีวิตเกิดขึ้นนะครับผมถึงอยากจะบอกว่าในช่วงนี้เองเนี่ยแฟนเก่าหรือคนเก่าเนี่ยเขายังรอคุณอยู่ไหมแน่นอนว่าเขายังรอคุณอยู่และเขาก็คิดว่าคุณและเขาเนี่ยมีโอกาสได้กลับมาแต่เจ้าชะตาทั้งหกกลุ่มดาวราศีนี้เองเนี่ยจะไม่เลือกเขาเป็นตัวจริงหรอกครับเพราะเขาไม่มีความมั่นคงในชีวิตนะครับหรือไม่มีแบบแผนอะไรที่สามารถทำให้คุณเนี่ยไปต่อกับเขาได้อย่างยั่งยืนนะครับมันก็มีข้อกฎเกณฑ์บางประการนะครับที่ทำให้คุณไม่เลือกเขาอยู่สำหรับเจ้าตาทั้งหกราศีนี้ที่เลือกไปที่สองครับ เรามาดูคำทำนายนะครับของพลังงานนะครับทั้งหกกลุ่มดาวราศีนี้ที่เลือกใบที่สามกันบ้างครับว่าพลังงานอยากจะสื่อสารอะไรสำหรับหกดวงดาวราศีนี้ที่เลือกใบที่สามกันบ้างครับเรามาดูคำทำนายครับสำหรับผู้ที่เลือกใบที่สามนะครับผมตอบเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยเด็ดเดี่ยวมากพอที่จะไม่สนใจคนรักเก่านะครับเช่นเดียวกันกับแฟนเก่าหรือคนรักเก่าเขาไม่สนใจคุณครับนะครับเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้นึกถึงนะครับเขานึกถึงแต่เรื่องของตัวเองนะครับเขาใส่ใจแต่เรื่องของตัวเองนะครับผมบอกเลยว่าวันเก่าๆรักครั้งเก่านะครับหรือวันในอดีตเนี่ยผมมองว่าทั้งคู่แยกย้ายและจากลากันหรือจบความสัมพันธ์กันลงเนี่ยก็เพราะปัญหาเกี่ยวข้องกับความสนใจ แต่เรื่องของตัวเองฝักใฝ่แต่เรื่องของตัวเองนะครับเลยทำให้ภาวะความรักของวันในอดีตเนี่ยของคุณและเขาไปกันไม่รอดนะครับในวันในอดีตนะก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งหกกลุ่มดาวนะครับราศีหลังนี้เองเนี่ยเห็นชัดเลยว่าคุณและเขาไม่สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ได้อย่างแท้จริงนะครับหรือไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างแท้จริงเพราะต่างคนต่างสนใจแต่เรื่องของตัวเองนะครับฝักใฝ่นะครับหรือปรารถนาแต่เรื่องของความสำเร็จหรือมองถึงอนาคตหรือเข้าใจแต่เรื่องของตัวเองแต่ไม่เข้าใจเรื่องของความรักนะครับผมเลยจะบอกว่าทั้งคุณและเขาต่างสนใจแต่เรื่องของตัวเองนะครับยากนะครับที่จะหวนกลับมาหากันนะครับหรือยากที่จะหวนกลับมาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งนะครับในกรณีเดียวกันเองเนี่ยผมมองว่าต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองต่างคนต่างมีทิศทางเป็นของตัวเองต่างคนต่างมีความเชื่อและความมั่นใจเป็นของตัวเองมากๆนะครับไม่คิดที่จะหวนกลับมาหากันและไม่คิดที่จะรอกันและกันอีกแล้วนะครับเรามาดูความทำนายนะครับของพลังงานนะครับทั้งหกกลุ่มดาวราศีนี้ที่เลือกใบที่สี่กันบ้างครับว่าพลังงานนะครับและคำทำนายอยากจะบอกอะไรกับคุณสำหรับผู้ที่เลือกในใบที่สี่ครับสำหรับผู้ที่เลือกในใบที่สี่นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าพลังงานเนี่ยอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่กำลังก่อเกิดนะครับสำหรับความรู้สึกของเขาเนี่ยคือการหวนกลับมารักตัวเองครับผมก็อยากจะบอกว่าสำหรับผู้ที่เลือกใบที่สี่นะครับต่างคนต่างมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วนะครับหรือต่างคนต่างมีความสุขกับการใช้ชีวิตเป็นของตัวเองแล้วนะครับไม่ได้คิดถึงกันและกันเลย ต่างคนต่างมีมุมมองนะครับในความสัมพันธ์ที่จะอยากจะต่อยอดให้กับตัวเองแต่ว่าในตอนนี้เองเนี่ยไม่ได้คิดว่าอยากจะมีใครอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าง่วนอยู่กับเรื่องของตัวเองนะครับรักสันโดษโดดเดี่ยวอยู่กับตัวเองได้พึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะครับหรือชอบอยู่อย่างสันโดษหรือชอบอยู่กับตัวคนเดียวเป็นหลักนะครับไม่ได้หมายถึงการอยากของคู่รวมถึงผู้ถามนะครับก็คือทั้งหกกลุ่มดาวราศีนี้ครับผมบอกว่าช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ยไม่ได้คิดถึงว่าอยากจะกลับไปคบกับใครเลยนะครับหรือไม่ได้คิดว่าอยากจะกลับไปสานความสัมพันธ์กับใครเลยในช่วงนี้นะครับอยากอยู่กับตัวเองอยากดูแลตัวเองอยากดูแลสุขภาพนะครับอยากพัฒนาตัวเองพัฒนาด้านความคิดพัฒนาด้านของความเฉลียวฉลาดพัฒนาด้านศักยภาพและสุขภาพนะครับในช่วงนี้เองเนี่ยเป็นช่วงที่ชอบดูแลตัวเองหรือรักตัวเองมากๆอยู่นะครับความรักเนี่ยเลยตกเป็นเรื่องรองๆนะครับที่คุณจะนึกถึงเขาก็เช่นกันนะครับผมก็ต้องตอบเลยว่าเขาเองก็เป็นอย่างนั้นนะครับเขาคิดว่าเขาไม่คิดว่าจะสานความสัมพันธ์กับใครในช่วงนี้รวมถึงการปฏิปต่อเชิงความรักกับคนเก่าเนี่ยยิ่งยากไปเลยครับเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยเด่นมากที่สุดเลยคือความสันโดษนะครับหรือความรักที่รักตัวเองมากกว่าที่จะมอบให้กับคนอื่นนะครับรักสันโดษโดดเดี่ยวเป็นโสดนะครับก็ต้องตอบเลยว่าตอนนี้เองเนี่ยเขาไม่ได้คิดที่จะหวนกลับมาหรือรอคุณเลยณเวลานี้นะครับอันนี้ก็คือคำทำนายนะครับของพลังงานนะครับทั้งหกกลุ่มดาวราศีหลังนี้ครับได้แก่ชาวราศีกุมพฤษภเมถุนนะครับสิงห์ตุลและก็ธนูนะครับทั้งคำทำนายทั้งสี่ใบนี้เป็นของคุณนะครับเรื่องความรักนะครับหรือว่าแฟนเก่าหรือว่าคนเก่านี้เองเนี่ยเขายัง รอคุณอยู่หรือเปล่านะครับเป็นคำทำนายของคุณครับ